สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับการสปอยอนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 2 ตอนสำนักถังเลิศภพจบแดน ตอนที่ 61 ช่วงที่ 2 ครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับคลิปนี้เริ่มสปอยกันเลยนะครับ โฮวีห้าวรู้สึกไม่สบายใจมากเกี่ยวกับจิตวิญญาณ นั้นเป็นเพราะจิตวิญญาณเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษที่สร้างขึ้นมาโดยเขาจักรพรรดินีน้ำแข็งหนอนเทียนเมิ่งจักรพรรดินีหิมะ และอีไลเคอร์ซื่อที่ล่วงลับไปแล้วฮัววีห้าวสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่า พลังวิญญาณของเขาได้รับผลกระทบอย่างมาก เมื่อจิตวิญญาณเคลื่อนไหวราวกับว่าความสนใจทั้งหมดของเขาถูกดึงดูดโดยมัน จากความทรงจำที่อีไลเคอร์ซือทิ้งไว้ให้กับเขาส่วนใหญ่ เป็นเพราะสัญญาที่พวกเขามี พวกเขายังเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด การก่อตัวของวิญญาณนั้นเกิดขึ้นจากการหดตัวของจักรพรรดินีหิมะ พลังต้นกำเนิดอันยิ่งใหญ่และสัมผัสทางจิตวิญญาณรวมถึงเลือดและพลังทางจิตวิญญาณของฮัววีห้าวซึ่งทั้งหมดล้อมรวมกันอยู่แล้ว ด้วยเปลวไฟของอาจารย์อีไลเคอร์ซื่ออีไลเคอร์ซื่อบอกฮัววีห้าวผ่านประสบการณ์ที่เขาทิ้งไว้ ให้ฮัววีห้าวได้รู้ว่าเขาสามารถใช้เวทสัญญากับอสูรวิญญาณได้ แต่ขึ้นอยู่กับเขาว่าจะเรียนรู้อย่างไร และภายใต้เงื่อนไขใด พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งช่องว่างระหว่างเจ้าของวิญญาณกับอสูรวิญญาณมากเท่าไหร่ ความเป็นไปได้ในการทำสัญญาก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ฮัววีห้าวต้องค้นหาอสูรวิญญาณสามารถรักษาสติปัญญาและความสามารถไว้ในระดับหนึ่งด้วยตัวของเขาเองหรือไม่ รวมทั้งถ้าพวกมันสามารถกลายเป็นวงแหวนวิญญาณของเจ้าของวิญญาณได้ สถานการณ์ของจักรพรรดินีหิมะนั้นพิเศษมากเนื่องจากความแข็งแกร่งของเธอ และการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวที่เกี่ยวข้องทำให้เปลวไฟของจิตวิญญาณของอีไลเคอร์ซื่อก็ดับลง อีไลเคอร์ซื่อก็ยังบอกกับฮัววีห้าวว่าเขาสามารถทำตามสัญญาด้วยพลังวิญญาณในปัจจุบันของเขาได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ฮัววีห้าวรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะรู้สึกไม่สบายใจก็ตาม และเขาก็อยากรู้อยากเห็นมากด้วย การเคลื่อนไหวของตัวอ่อนทวีความรุนแรงมากขึ้น พลังวิญญาณของฮัววีห้าวเริ่มรวมตัวกันไปยังทะเลจิตที่สองของเขา และตัวอ่อนดูเหมือนจะกินพลังวิญญาณของเขา มันกลืนกินและกลืนกินฮัววีห้าวก็เกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้น หากตัวอ่อนยังอยู่เช่นนี้ต่อไป เขาคงเป็นคนเดียวที่ไม่สามารถรักษาพลังวิญญาณเอาไว้ได้ การจะดูดพลังวิญญาณของเขาไปแบบนี้ ทุกวันทุกวันไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเขาเลย เขาคงทำได้เพียงอยู่ในสภาพจึงมีสติไปตลอดเวลา แม้ว่าหลังจากที่เจ้าสำนักห้าวเทียนช่วยฟื้นฟูทะเลวิญญาณให้เขาแล้วก็ตามที ไม่อย่างนั้นเขาคงทนไม่ได้อีกแล้ว ดวงตาแห่งโชคชะตาเปิดออกทันที และแสงสีทองสลัวที่เกิดจากพลังวิญญาณก็เริ่มหมุนวนตัวของฮัววีห้าวทำให้เขาดูเหมือนรูปปั้นทองคำหนิวเทียนและไท่ฐานเดินไปยังห้องของฮัววีห้าวก่อนหน้านี้แล้ว แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนเขา พวกเขาต่างกระตือรือร้นและเป็นห่วงกังวล หากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พวกเขาจะต้องช่วยเขาอย่างแน่นอน ในที่สุดแรงดึงดูดมหาศาลก็หยุดลงหลังจากตัวอ่อนดูดพลังวิญญาณของฮั่ววีห้าวไปกว่า 60% เขาตกตะลึงเมื่อพบว่าตัวอ่อนในทะเลจิตที่สองของเขาสงบลงแล้วรัศมีสีส้มทองแผ่ขยายออกจากร่างกายของเขาและจากนั้นสิ่งที่น่าตกใจก็เกิดขึ้นในขั้นต้นตัวอ่อนกำลังดูดพลังวิญญาณของเขาอย่างไรก็ตามพลังวิญญาณของเขาได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วเมื่อรัศมีสีส้มทองที่ขยายตัวทะเลวิญญาณทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะประสบกับคลื่นสูงมันสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อรัศมีกวาดผ่านไปนอกจากนี้เขายังพัฒนาความรู้สึกที่เฉียบแหลมมากขึ้นสำหรับทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา พลังวิญญาณของเขาถึงจุดสูงสุดหลังจากที่รัศมีหลายอันกวาดไปทั่วทะเลวิญญาณของเขาและเพิ่มพลังให้เกินขีดสุดทะเลวิญญาณของเขาได้รับการบำรุงเลี้ยงอย่างดีมากขึ้นภายใต้แสงสว่างของรัศมีเธอจะไม่ออกมาเธอช่วยข้าฝึกฝนพลังวิญญาณฮั่ววีห้าวรู้สึกงงเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเขาหวังว่าพลังวิญญาณของเขาจะได้รับการฟื้นฟูเช่นนี้ต่อไปด้วยความเร็วปัจจุบันของเขาสามารถไปถึงสภาวะไร้ขอบเขตที่เขาอยู่ก่อนที่ไข่มุกหิมะจะเผาไหม้เวลาผ่านไปทีละวินาทีเมื่อรัศมีขยายตัวขึ้นสีส้มของตัวอ่อนก็เข้มขึ้นเช่นกันฮั่ววีห้าวก็ไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวอ่อนได้อีกต่อไปตอนนี้มันก็เหมือนกับไข่สีส้มทอง และหยุดเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นมันคงที่ และดูเหมือนจะแข็งตัว อู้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 ทะเลวิญญาณของฮั่ววีห้าวได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่อง มากขึ้นเรื่อยๆชั้นส้มสลัวล้อมรอบมันในขณะนี้และมหาสมุทรไร้ขอบเขตก็กลับมาเขารู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเล็กน้อยราวกับว่ามันกำลังพัฒนาไปสู่ระดับต่อไปมันไม่ได้ทำให้เกิดขึ้นในทะเลวิญญาณของเขามันยังรวมตัวด้วยพลังวิญญาณของเขาอีกด้วยดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจระดับของลุงหนิวเทียนแล้วแม้ว่ามันจะยังอยู่ไกลมากแต่ดูเหมือนว่าเขาจะเห็นประตูสู่ระดับนี้ผ่านโอกาสนี้หนิวเทียนและไท่ถานเห็นเพียงวงแหวนสีส้มทองที่แสบตา กระจายออกมาจากดวงตาแห่งโชคชะตาของฮั่ววีห้าวซึ่งทำให้ทั้งห้องเปลี่ยนเป็นสีเดียวกัน เมื่อแสงนี้มาถึงพวกเขาพลังก็กดทับพวกเขาเล็กน้อย เสียงกระดิ่งดังขึ้นอย่างไพเราะจากดวงตาแห่งโชคชะตาฮั่ววีห้าวก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาทันทีและรู้สึกได้ถึงรอยแตกที่ปรากฏขึ้นบนตัวอ่อนที่มีรูปร่างคล้ายๆไข่มันสั่นคลอนทะเลวิญญาณของเขาจากนั้นรอยแตกที่สองก็ปรากฏขึ้นเสียงเอียดอาร์ตแผ่วเบาก้องอย่างต่อเนื่อง ขณะรอยร้าวแผ่กระจายไปในรูปแบบคล้ายเต่าบนเปลือกของทารกมือที่ขาวนุ่มเล็กยื่นออกมาจากเปลือกไข่มือนั้นพลิกไปคว้าเอาเปลือกไข่ที่แตกหักก่อนที่จะมีเสียงดังแตกขึ้นอีกแสงที่ส่องจากร่างของฮั่ววีห้าว ก็หายไปเช่นกัน และเขาก็กลับสู่สภาพปกติอย่างรวดเร็วแต่เขาก็ยังได้ยินเสียงแตกหักในทะเลจิตที่สองแน่นอนว่ามีแค่เขาที่ได้ยิน มือสีขาวอ่อนนุ่มยืดออกมาอีกครั้ง หลังจากผ่านไปสักครู่หนึ่ง ทุกครั้งที่มันยื่นออกมา มันก็จะคว้าชิ้นส่วนของเปลือกไข่ก่อนจะดึงกลับเข้าไป เสียงแตกหักจะดังขึ้นเป็นครั้งแล้วครั้งเล่าฮั่ววีเฮ่าเพ่งความสนใจไปที่มือ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขารู้สึกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับมืออย่างใกล้ชิด ไม่เพียงแต่มันจะดูขาวราวกับหิมะ แต่มันดูโปร่งใสเหมือนนม มันชวนให้คนกัดได้ราวกับทำจากน้ำเต้าหู้ เปลือกไข่สีส้มทอง เริ่มเล็กลงเรื่อยๆ และสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในเปลือกก็เผยออกมาให้เห็น นางยังเป็นทารกตัวเล็ก ผิวของนางอ่อนโยน และขาวราวกับมืออ้วนกลมของนาง นางดูเหมือนเด็กเดือนหนึ่ง ใบหน้าเล็กๆ ของนางอ้วนท้วนมาก แสงสีส้มทองส่องออกมาจากร่างกายของนาง ขณะที่นางเคี้ยวเปลือกไข่ นางก็ยิ้มหวานเป็นครั้งคราว รอยลักยิ้มของนางทำให้นางดูน่ารักยิ่งขึ้น ดวงตาของเธอเป็นสีเข้ม เคลื่อนไหวราวกับมหาสมุทรกว้างใหญ่ที่จุดลึกสุด ทั้งบริสุทธิ์และลึกล้ำ เป็นคำอธิบายที่ไม่ควรปรากฏพร้อมกัน แต่พวกมันอธิบายดวงตาของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมสีขาวเงินของเธอมีผมหยิกเล็กน้อย แม้ว่าเธอจะยังเด็กมาก แต่เธอก็มีความรู้สึกสง่างาม จักรพรรดินีหิมะฮัววีห้าวเรียกเธอด้วยพลังวิญญาณของเขา ฮัววีห้าวฉายรูปร่างตัวเองในทะเลจิตที่สองต่อหน้าหญิงสาว นางยังคงเคี้ยวเปลือกไข่ต่อไป ขณะที่มองดูฮัววีห้าวอยู่ ดวงตานางเบิกกว้าง ขนตายาวของนางเป็นสีน้ำเงินเข้ม และดูเหมือนว่าพวกมันกำลังพัดอากาศในขณะที่นางกระพริบตา จักรพรรดินีหิมะ คุณยังจำข้าได้ไหมฮัววีห้าวถามอีกครั้ง เธอเคี้ยวเปลือกไข่ต่อ จักรพรรดินีหิมะ ข้าคือฮัววีห้าว คุณยังจำข้าได้ไหม จักรพรรดินีน้ำแข็งและพี่หนอนเทียนเมิ่งก็อยู่ที่นี่ด้วย คุณรู้สึกยังไงบ้าง ตอนนี้คุณอยู่ในร่างไหน สเวียตี้ สเวียตี้ จักรพรรดินีหิมะ ฮัวยูห้าวตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถตรวจสอบได้อีกแล้ว เห็นได้ชัดเจนว่าเธอสนใจเปลือกไข่มากกว่า เธอขยับมือของเธอเร็วขึ้น ราวกับว่าเธอกลัวว่าฮัววีห้าวจะแย่งมือเธอไป จากนั้นเธอก็กินเปลือกไข่จนหมดอย่างรวดเร็ว ข้าจะทำอย่างไรดี ฮัววีห้าวกำลังงง เธอน่ารักมาก แต่เขาก็ต้องตกใจกับวิธีการกินของเธอ นั่นเป็นเพราะเปลือกไข่มีพลังวิญญาณที่เข้มข้นมาก เขาสงสัยว่าเธออาจจะไม่สามารถกินพลังวิญญาณของเขาได้ หลังจากกินเปลือกไข่หมดแล้ว แล้วเธอจะอิ่มเมื่อไหร่กัน ฮือฮือฮือเธอตะโกนใส่เขาทันที เขาอึ้งไปเลย เมื่อพบว่าเขาสามารถฟังเธอได้ ต่อให้เธอจะไม่ได้พูดภาษาที่เขาฟังอยู่ก็ตาม เธอเรียกเขาว่า พ่อ เขายังเด็กมากๆ แต่เธอกลับเรียกว่า พ่อฮัววีห้าวอึ้งเพราะเขายังเด็กมาก แต่เธอกลับเรียกเขาว่าพ่อ ยิ่งไปกว่านั้น เขารู้สึกราวกับว่าเธอกำลังโกรธเกรี้ยว จนทำให้หัวใจของเขาสลาย เจ้าเรียกข้าเหรอฮัววีห้าวถามคำถามโง่ๆ พ่อจ๋า ข้า เขาหลงทางอย่างสมบูรณ์ และไม่รู้จะตอบสนองอย่างไร เธอเป็นราชินีน้ำแข็งในร่างเด็กน้อย เธอยังคงเป็นอสูรวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับ3ในทวีปนี้หรือไม่ พอมาถึงจุดนี้ เธอก็ดูรำคาญเล็กน้อย เธอลอยขึ้นบนฟ้า แล้วบินลงมาหาเขา เขาจับตัวเธอเอาไว้โดยไม่รู้ตัว และรู้สึกได้ถึงออร่าแห่งความรักที่กำลังไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา ร่างกายของเขาถูกย้อมด้วยชั้นสีส้มทอง เธอหัวเราะและทุบหน้าอกของเขาด้วยมือของเธอ ดูเหมือนว่าเธอกำลังเล่นกับเขาอยู่ เมื่อมองเธอจากระยะใกล้เช่นนี้ เขาก็รู้สึกได้ถึงความน่ารักที่แผ่ออกมาจากเธอ พ่อ ข้าอยากออกไป หลังจากส่งข้อความนี้ให้เธอ เธอก็ดิ้นออกจากอ้อมแขนของเขา และชุดขนาดเล็กที่พอดีตัวก็ปรากฏขึ้น บนร่างกายของเธอ ขณะที่เธอบินไปด้านหน้า เธอก็เผยให้เห็นก้นเล็กๆของเธอจากด้านหลัง ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนองอะไร ทะเลจิตวิญญาณของเขาก็เริ่มพุ่งพล่านขึ้นอย่างมาก หลังจากนั้นร่างของเธอก็กระพริบและเธอก็หายไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหานำมาจากนิยายแปลจีนเป็นไทย เนื้อหาจะยาวและละเอียดกว่าอนิเมะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามเพจ PetchDee Computer หอพัก และสวนริมทุ่งเพชรดี
และช่อง YouTube Solar Cell Entertainment
จะได้ดูคลิปและสปอยใหม่ๆล่าสุดแบบต่อเนื่อง
โชคดีมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ